สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะ วันนี้อยู่กับกุ๊กกิ๊กจิรพิญญาปิติมณอารีเช่นเคยค่ะ และเราจะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีผ่าน สอง ช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเคยค่ะ กับแพลตฟอร์มแรกก็คือ YouTube ในช่องสถานีวัฒนธรรมนะคะ แพลตฟอร์มที่สองคือ Facebook ที่ตอนนี้เรายังคงถ่ายทอดอยู่ในเพจสถานีวัฒนธรรมเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงส่งคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้ตลอดทั้งรายการเลยค่ะ ที่สำคัญฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะคะ ในช่องสถานีวัฒนธรรม จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆการแสดงโดนๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ เราให้ความสำคัญกับชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มุ่งเน้นการเข้าช่วยส่งเสริมเติมความรู้ การจัดถนนสายวัฒนธรรม เพื่อให้ชาวชุมชนนั้นเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตนเอง และช่วยสร้างกิจกรรมเสริมงานประเพณีในแต่ละพื้นที่จังหวัด ช่วยเติมเต็มให้ประเพณีอันดีงามในท้องถิ่น เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น หลายๆงานก็สามารถสร้างให้เป็นที่รู้จักได้ในระดับนานาชาติด้วยนะคะ ซึ่งรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้ค่ะ เราก็จะมาร่วมพูดคุยนะคะ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการนะคะ ถึงประเพณีที่สำคัญ ซึ่งจัดขึ้นและจะมีขึ้นเนี่ยระหว่างในเดือน หก เดือน เจ็ด ที่จะถึงนี้นะคะ ว่ามีประเพณีสำคัญสำคัญอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่อาจจะไม่รู้ที่มาหรือว่าความสำคัญของประเพณีนี้ กับประเพณีบุญบั้งไฟนั่นเอง ซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของทางภาคอีสานของไทยเรานะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษถึงที่มาและความสำคัญรวมไปถึงในปัจจุบันนี้ ประเพณีบุญบั้งไฟมีความน่าสนใจอย่างไร และเขาจัดงานกันน่าสนุกสนานแค่ไหนไปบ้างแล้วนะคะ กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ ขอต้อนรับค่ะ อาจารย์ดรสุรัตน์จงดาหรือว่าครูไก่นะคะ อาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้เลยค่ะว่าจะต้องได้สาระดีๆเต็มที่แน่นอน เพราะว่าอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษในรายการกับครูไก่นั่นเองนะคะคิดถึงคุณครูมากเล
ครับ <chuckles>
ย <laughs> วันนี้มาเจอกันอีกทีนึงเหมือนว่าเป็นสิ่งที่อยากจะรู้อีกแล้ว
ใช่
เพราะว่า
ครับ
ในเดือนหกเนี่ยครูไก่ขาจริงๆมันมีหลากหลายประเพณีเกิดขึ้นนะคะที่
จ้ะ มี เพราะว่าเดือนหกเนี่ยเป็นเดือนสำคัญนะในของสังคมไทย
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือเกือบทุกเดือนเนี่ยสำคัญหมด แต่ว่าเดือนหกนี่สำ
เดือนหกเขาจะมีความแตกต่างอ่า
อ่า มีความแตกต่าง เพราะว่าเดือนหกเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่หน้าฝน
โอ
อ่าสังเกตไหมตอน้นี้ฝนจะเริ่มตกแล้วนะครับ
ค่ะ
เดือนหกจะเริ่มเข้าสู่หน้าฝน แล้วถือว่าเป็นการเริ่มฤดูกาลทำนา
อืม อา
อ่าสังคมไทยเกี่ยวเนื่องด้วยสังคมเกษตรกรรมนะครับโดยการทำไร่ทำนานะครับ
ใช่ค่ะ
และฝนมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
อา อ๋อ เพราะฉะนั้นการที่เราเข้าสู่เดือน หก ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเดือนที่สำคัญ เพราะว่านอกจากจะมีประเพณีบุญบั้งไฟแล้ว มีอีกหนึ่งประเพณีที่เราไปร่วมกันเยอะๆ ก็คือจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นประเพณีหรือพระราชพิธีในราชสำนัก
อา
จรดพระนางคันแรกนาขวัญก็เป็นพิธีที่เกี่ยวเนื่องด้วยการทำเกษตรกรรมเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ก็คือการจรดพระนางคันก็คือการไถนาครั้งแรกเป็นปฐมฤกษ์ของพระมหากษัตริย์นะครับผมก็เราจะเห็นว่าเป็นวันสำคัญมากเป็นวันหยุดราชการ
อืม ค่ะ ใช
แล้วก็เกี่ยวเนื่องด้วยพิธีเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์ด้วย
่ โอ
อ่าก็เช่นเราเล่าก่อนว่าก็มีหนึ่งจรดพระนางคันเนี่ยก็คือการไถนาประเดิมเป็นครั้งแรก
้ค่ะ ค่ะ
หรือในทางภาคอีสานพื้นบ้านก็เรียกว่าตาแหกหรือการทำนาครั้งแรกนั่นเอง
อื
นะครับ แล้วก็จะมีการเสี่ยงทายเรื่องน้ำฝน
ม
เช่นเรื่องของการหยิบผ้านุ่งของพญาแรกนา
ค่ะ อา
อ่าผ้านุ่งสี่คืบผ้านุ่งห้าคืบผ้านุ่งหกคืบ
ค่ะ
นะครับก็จะเสี่ยงทายว่าฝนดีฝนมากฝนน้อย
โอ
อ่าการเสี่ยง้ทายของพระโคกินเลี้ยงพระโคกินเหล้าพระโคกินน้ำพระโคกินข้าวพระโคกินหญ้าพระโคกินถั่วงาอย่างเงี้ยก็จะมีการเสี่ยงทายนั่นคือพิธีกรรมเพื่อความอุดมสมบูรณ์และเป็นการเสี่ยงทายเพื่อความอุดมสมบูรณ์ครับผม
อืม อา โอ้โฮ นี่คือหนึ่งพิธีนะที่อยู่ในเดือนหก
ใช่
แต่ว่าคือสิ่งเนี้ยเราสามารถเหมือนทำนายไปได้เลยว่าสรุปแล้วฤดูฝนในปีนี้จะเป็นอย่างไร
ครับต้องเข้าใจก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีกรมอุตุนิยมวิทยา <laughs> มันไม่มีดาวเทียม
<laughs> ใช่ค่ะครูไก่ ใช่ค่ะ คือยังไม่มีว่าแบบเออ
<laughs> ใช
ถ้าหากจะตามข่าวต้องตามข่าวจากกรมอุตุยังไม่มี
่ ใช่มันไม่มีมันไม่มีฮะครับผม
ค่ะก็เลยจะเป็นแบบพิธีเนี้ยเป็นพิธีสำคัญแต่นอกเหนือจากจรดพระนางคันแรกนาขวัญแล้ว
ใช่ใช่ครับ
อีกหนึ่งพิธีคือบุญบั้งไฟ
ใช่อันนี้จะทำทางภาคอีสานที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
นะครับบุญบั้งไฟทางภาคอีสานแต่ แต่ภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ตอนใต้ของจีนลงมาจนถึงไทยเนี่ย
ค่ะ
มีประเพณีบุญบั้งไฟเหมือนกัน
อา แสดงว่าเป็นประเพณีร่วมกันในระดับภูมิภาค <chuckles>
<laughs> ใช่ก็เหมือนกับสงกรานต์ที่เราคุยกันไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอนใต้ของจีนก็มีก็คือกลุ่มไทยลื้อในสิบสองปันนาบุญบั้ง่ไฟนี่ก็มีเหมือนกัน
อา ใช โอ
ที่ตอน้ใต้ของจีนไม่ว่าจะเป็นสิบสองปันนา
ค่ะ
นะฮะของไทยลื้อเนี่ยจนถึงกลุ่มชาวไทยอื่นๆในลาว
อา
ในพม่า
พม่าก็ม
ทางตีอนภาคเหนือของไทยนะครับบางจังหวัดก็มีพิธี
ค่ะ อืม
จุดบั้งไฟหรือบอกไฟเนี่ย
ค่ะ
เพื่อความเสี่ยงทายเหมือนกัน
โอ้โฮ เอาแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยแต่ละพื้นที่เขามีความแตกต่างกันยังไง
<coughs> ใช่ครับ
แต่ก่อนที่จะ จะไปถามอันนั้นต้องเท้าความไปก่อนว่าบุญบั้งไฟเนี่ยคือประเพณีเกี่ยวกับอะไรคะ
บุญบั้งไฟเนี่ยก็เหมือนกันที่เราพูดถึงก็คือเข้าเดือนหกบุญบั้งไฟเป็นการเสี่ยงทายเพื่อจะขอฝน
อา
นะครับจากพญาแถน
ค่ะ
รู้จักพญาแถนไหม
ไม่รู้จักค่ะครู พญาแถน
<laughs>
แต่เคยได้ยินนะ
อ่าเคยได้ยินใช่ไหมแถนเนี่ยก็คือเทพ
อ้อ ค่ะ
จะจะว่าเทพก็ได้หรือผีบรรพบุรุษก็ได้หรือสมัยก่อนถ้าพูดถึงแถนเนี่ยมันจะมาก่อนศาสนาก็คือมาก่อนศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์ที่เรารับนับถือมาจากอินเดียแต่แถนเนี่ยเป็นคำที่คนไทยในตระกูลไทยเนี่ยเชื่อกันว่าก็คือบรรพบุรุษหรือเทพสูงสุดหรือผู้อำนวยการต่างๆของโลกมนุษย์นี่แหละเป็นผู้ให้น้ำนะเคยได้ยินคำว่าอินแปลงแถนแต่งไหม
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ เคยค่ะ
หรืออ่าก็คือพญาแถนเนี่ยเป็นคนแต่งชีวิตมนุษย์อยู่ด้วยได้พญาแถน
อืม โอ
ก็คือไม่รู้ล่ะคนสมัยก่อนอ่ะมันก็เหมือน
้ ยังยังไม่ทันนับถือศาสนาอะไรเลยพญาแถนเนี่ยมาก่อนอันดับแรก
อ่านางไม่ถือถือ อ่าศาสนาดั้งเดิมเรานับถือแถนแถนหลวงแถนฟ้าเนี่ย
ค่ะ
แถนหลวงก็คือคนที่กำหนดชีวิตมนุษย์กำหนดชะตากรรมของมนุษย์
อา
อ่ากำหนดฝนฟ้าต่างๆแต่เมื่อเรานับถือพุทธศาสนาหรือศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์เข้ามาเนี่ยเราก็แปลงจากแถนนั้นน่ะมาเป็นเทพด้วยแล้วก็มาตั้งว่าเป็นแถนหลวง
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอินแถนอะไรอย่างเงี้ยเป็นที่ผสมผสานกันแต่แถนเนี่ยมาก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา
แล้วก็ตำนานการเกิดของอ่าตระกูลไทย
ค่ะ
อย่างในพงศาวดารล้านช้างพูดถึงพญาแถนหลวง
อา
ให้ขุนบรมลงมาเกิดปกครองมนุษย์อย่างเงี้ยขุนบรมบรมเนี่ยในภาษาโบราณก็คือภาษามาจากภาษาอินเดียโบราณก็ที่หนึ่งหรือเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือยิ่งใหญ่เนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะอ๋อ โอ้โฮนี่คือความเป็นมาเป็นไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
พญาแถน หรือว่าแถนที่เรานับถือกันเนี่ยสำคัญมากเลย
สำคัญมากแล้วก็เนี่ยบุญบั้งไฟเป็นสัญลักษณ์ที่
ค่ะ
โลกมนุษย์เนี่ยต้องจุดบั้งไฟถึงพญาแถนเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าบัดนี้ได้เริ่มฤดูกาลที่จะทำนาแล้วแถนจะต้องส่งน้ำฝน
อา
ลงมาให้ทำนาครับผม
เหมือนเป็นสัญญาณ จุดบั้งไฟขึ้นไปเป็นสัญ่ญาณว่า
ใช จุดบั้งไฟ
ส่งมาให้หน่อยน้ำฝน เพราะเดี๋ยวจะทำนาแล้ว
ใช
อื่ ม แล้วเวลาเราจุดขึ้นไปเนี่ยค่ะ คือกลายเป็นว่าในพื้นที่ของคนไทยในภาคอีสาน แล้วก็มีบริเวณใกล้ ๆ เคียงทั้งเพื่อนบ้านรอบ ๆ ลาว พม่าลาว
ใช่
ก็จะเป็นวัฒนธรรมนี้หมดเลย
วัฒนธรรมนี้แต่ว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่
ทำยิ่งใหญ่จริง
<laughs> บั้งไฟในอีสานเนี่ยใหญ่มากอย่างเช่นจังหวัดยโสธรเห็นไหมฮะเป็นประเพณีประจำจังหวัดที่ยิ่งใหญ่การท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ย
ๆ คุณผู้ชม ใช่ ค่ะ โอ้โฮ
ไปสนับสนุนนะครับกระทรวงวัฒนธรรมสนับสนุนทีนี้มันก็ทำให้เกิดยิ่งใหญ่แต่หมู่บ้านต่างๆนี่ก็จะแข่งขันกันเรื่องบุญบั้งไฟนี่มาก
ค่ะ อืม อ๋อ
แล้วยังมีมันยังมีรายละเอียดอีกนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เหรอคะ ยังไงคะคุณ คุณ หนูอยากรู้แล้วเนี่ย
คืออ่ามีมีอ่าหนึ่งเรื่องแถนนี่ใช่ไหม
เออ ค่ะ
ตำนานแถนหลวงที่เป็นผู้ให้ฝนใช่ไหมแล้วมันก็เกี่ยวเนื่องก็จะมีนิทานพื้นบ้านเรื่องพญาคันคาก
ค่ะ อ๋อพญาคันคาก
รู้จักคันคากไหม
โอ้โฮ
<laughs> ถ้าหนูไปยโสธรเนี่ยหนูจะไปเห็นเขาปั้นรูปพญาคันคากคันคากคืออะไร
ค่ะ
คือคางคก
โอ้ <laughs> พญาคันคากพญาคางคก
<laughs> เออมันจะเกี่ยว พญาคังคกคือคือเรื่องบุญบั้งไฟมันเกี่ยวเนื่องตำนานหลายตำนานเช่นตำนานเรื่องพญาคันคาก
ค่ะ
ตำนานนิทานความรักเรื่องผาแดงนางไอ่และอธิบายเดี๋ยวจะเล่าทีละตำนานจะมีเวลาพอไหมเนี่ย
อา โอ้โฮมาเลยค่ะ นั่นน่ะสิคะ โอ้โฮ พอ
<laughs> อ่ะก่อน
ค่ะ ๆ หนูอยากฟังเออ
อ่าตำนานแรกคือตำนานพญาคันคากนะฮะคือพญาแถนหลวงเป็นผู้ให้ฝนให้ฟ้าใช่ไหม
ค่ะ ใช
แล้วอ่ยู่อันหนึ่งเนี่ย ปีหนึ่งพญาแถนหลวงไม่ให้น้ำฝนมา
ค่ะ
ได้เกิดมนุษย์ทีนี้เมื่อไม่ให้น้ำฝนฟ้ามาเนี่ยสัตว์ต่างๆก็จะเดือดร้อนก็คือจะตายกันเข้า
ค่ะ
พญาคันคากซึ่งเป็นพญาคันคากโพธิสัตว์เนี่ยก็เลยชักชวนบรรดาสัตว์ต่างๆเนี่ยให้ช่วยกันรบยกกองทัพไปรบกับพญาแถนหลวง
อืม โอ้โฮ
<laughs> ก็เลยพญาคันคากชักชวนพญาปลวกใช่ไหมชักชวนต่อชักชวนแตนชักชวนมด
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ
<laughs> แล้วก็ แล้วก็เอาพญาปลวกเนี่ยเป็นผู้ก่อทางขึ้นไปบนฟ้า
ค่ะ
พญาคันคากก็พาบริวารมด มดเนี่ย
ตามขึ้นไปเลยเป็นแม่ทัพขึ้นไปด้วย
ตามขึ้นไป เป็นแม่ทัพขึ้นไปรบกับพญาแถนหลวงพญาแถนหลวงก็แพ้
ค่ะ โอ้ พญาแถนหลวงแพ้ด้วย
แพ้ด้วยแพ้เสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าต่อไปถ้าจะถึงฤดูกาลฝนตกเนี่ยให้ชาวมนุษย์ทำบั้งไฟจุดขึ้นไปถึงพญาแถนเป็นสัญญาณว่าบัดนี้ได้เริ่มจะฤดูกาลฝนแล้วนะ
ค่ะ อา
แต่เมื่อฝนพอ
ค่ะ
นะพญาแถนยังสั่งอีกเมื่อใดฝนพอแล้วที่จะเกี่ยวข้าวแล้วไม่อยากจะให้ฝนตกเนี่ยให้ทำว่าวธนูกับแกว่งโบดเป็นสัญญาณต่อพญาแถนอันนี้คนไม่รู้นะคือหน้าหนาวเนี่ยจะทำว่าวธนูคือว่าวแล้วก็ติดด้วย
อืม อ๋อ
ภาคใต้หรือภาคกลางเรียกว่าวดุยดุยติดด้วยธนูแล้วจะเกิดเสียงดึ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 งชักขึ้นไปบนท้องฟ้า
อ๋อ ค่ะ
อ่าอย่างนี้ก็เป็นตำนานหนึ่งขึ้นมาทีนี้ทางมนุษยวิทยาเขาก็เชื่อว่าความเชื่อดั้งเดิมคันคากหรือคังคกเนี่ยก็คือเกี่ยวเนื่องด้วยกบ
อืม ค่ะ อา
กบก็คือสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของหน้าฝน
อ
อ่าเราจะเจอืกบทางไหนก็คือในวัฒนธรรม
ม
สำริดตั้งแต่สมัย สี่พัน ห้าพัน ปีที่แล้วที่ว่าวัฒนธรรม ดองซอนหรือว่าทำกองสำริดรู้จักกองสำริดไหม
ค่ะ ค่ะ
กองมโหระทึกอ่ะ
อา
ซึ่งจะใช้ตีในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญด้วยนะในกองสำริดนั้นก็จะมีรูปกบ
ค่ะ
อยู่หน้ากลองใช่
อยู่ตรงกอง อ๋อ
ตั้งแต่ตอนใต้ตั้งแต่กวางสีกวางโจลงมาจนถึงเวียดนามดองซอนในลาวจนถึงในไทยก็จะมี
จะมีกบ
จะมีกบอยู่หน้ากองสำริดและจะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลาง เขาก็เชื่อว่าไอ้ความเชื่อเรื่องกบเรื่องคันคากเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ก็คือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์
อา
มันเจอมาตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้วครับ
โอ้โฮ
อ่าแล้วมันก็มากลายเป็นนิทานพื้นบ้าน
<chuckles> โอ้โฮ
ที่เรื่องพญาคันคากนี้ในเรื่องของอ่าการทำบุญบั้งไฟคติความบุญบั้งไฟ
ในเรื่องของคติ อ๋อ
นะ <laughs> ใช่ตำนานแรกนะ
โอ้โฮ นี่เป็น นี่แค่ตำนานแรกนะ คุณผู้ชมขา อยู่มาเนี่ยอายุจะ สามสิบ แล้วเพิ่งรู้ค่ะว่า อ๋อ เป็นอย่างงี้
<laughs> ใช่
อันนี้ตำนานแรก
ตำนานนี้ก็เลยทำให้ จังหวัด อะไรนะยโสธรก็เลยสร้างรูปพญาคันคากตัวใหญ่ๆเพื่อสืบเนื่องเกี่ยวเนื่องด้วยพิธีบุญบั้งไฟ
ยโสธร ใหญ่มาก อา
อันนี้อันนี้ตำนานหนึ่งนะนะ
ค่ะ
ต่อไปก็คือนิทานอีกตำนานหนึ่ง
ค่ะ
เรื่องบุญบั้งไฟก็เกี่ยวเนื่องด้วยเรื่องผาแดงนางไอ่รู้จักไหมผาแดงนางไอ่
อา ยังค่ะ เนี่ยหนูไม่กลายเป็นไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคุณผู้ชมอา
<laughs> อ้าว อ้าว อ่าต่อไปก็คือผาแดงนางไอ่
ค่ะ
เป็นวรรณกรรมของอีสานเป็นโศกนาฏกรรม
อื ม
เป็นโศกเป็น tragedy เป็น tragedy
อ๋อค่ะ
เป็นโศกนาฏกรรมก็คือว่าแต่ว่ามันเกี่ยวเนื่องด้วยบุญบั้งไฟ
ค่ะ
ก็คือว่ามีเมืองเมืองหนึ่งชื่อเมืองขอม อ่ามีเจ้าเมืองชื่ออ่าพญาขอมเป็นเจ้ามีลูกชื่อนางไอ่คำเมืองนางไอ่คำเนี่ยสวยสดงดงามมากวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อา ค่ะ
พญาขอมเนี่ยก็จะจัดงานจุดบั้งไฟเพื่อเสี่ยงทายความอุดมสมบูรณ์นะ
อ
แต่ว่าก็ประกาศหัวเมืองต่างๆเนี่ยให้มามามาแข่งบั้งไฟกันนะครับก็ไปเชิญเมืองแต่เมืองเมืองหนึ่งที่เป็นเมืองพระเอกเนี่ยก็แล้วกันชื่อท้าวผาแดง
ืม ค่ะ ค่ะ อา
อ่าก็ได้รับคำเชิญทำบุญบั้งไฟมาทำบั้งไฟมาด้วยพญาแถนหลวงด้วย
ค่ะ
แล้วก็ มี มีนาคตนหนึ่งชื่อพญานาคพังคีเป็นลูกพระสุทโธนาค
ค่ะ
เนี่ยปู่ศรีสุทโธเนี่ยมาจากเรื่องนี้
พ่อปู่ศรีสุทโธ
<laughs> เป็นลูก
อ๋อพ่อปู่ศรีสุทโธมาจากเรื่องนี้
มาจากเรื่องนี้ก็คือว่าพังคีเนี่ย แปลงกายมาเที่ยวเมืองมนุษย์
ค่ะ
ก็มาเห็นรูปโฉมของนางไอ่คำนี่สวยมาก นะครับพอเห็นรูปโฉมนางไอ่คำสวยมากก็เลยอยากจะใกล้ชิดก็เลยแปลงกายเป็นกระรอกเผือก
อ๋อ
ไปในอุทยานเพื่อจะไปชมโฉมนางไอ่คำนางไอ่คำเห็นกระรอกเผือกก็อยากจะได้มาก
อืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะได้มากก็เลยวิ่งไล่จับจับยังไงก็จับไม่ได้ก็เลยไปตามพรานมาอีพรานเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะกระรอกใช่ไหมยิงเลย
โอ้
<laughs> พอยิงกระรอกเผือกตกลงมาตายปุ๊บก่อนจะตายเนี่ยพญาพังคีเนี่ยก็เลยสาปไว้ว่าขอให้โดนยิงอุตส่าห์มาลักนางไอ่คำเนี่ยพยายามมาชมโฉมแต่ถูกมนุษย์เนี่ยยิงต่อไปก็เลยสาปไว้ว่า ให้เนื้อกระรอกเผือกตัวเนี้ยอย่าให้หมด ให้คนกินได้หมดเมืองถ้าใครกินเนื้อกระรอกเผือกเนี่ยขอให้บ้านเมืองล่มจม
อา โอ
อ่าชาวเมืองขอมก็มากินเนื้อกระรอกกันหมดเลยรวมทั้งนางไอ่ด้วยแต่คนที่ไม่ได้กินเนี่ยคือพวกแม่ไม้เพราะแม่ไม้ถือว่ามันคลำก็เลยไม่ได้กินเนื้อกระรอกกับเขา
้ ค่ะ ค่ะ อ๋อ มันคลำแปลว่าอะไรคะ?
คลำแปลว่ามันผิดผี
อ๋อ
<laughs> มันผิดผีก็เลยพวกแม่ไม้ก็เลยไม่ได้กินเนื้อกระรอกชาวเมืองทั้งเมืองก็ได้กินเนื้อกระรอกหมดเลยนะครับทีนี้ก็ถึงเวลาบุญบั้งไฟ
เหรอคะ? โอ้ ค่ะ อา
พญาขอมเจ้าเมืองต่างๆก็มาบั้งไฟแข่งกัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่าการเสี่ยงทายบั้งไฟผาแดงในจุดไม่ขึ้นผาแดงนี่มารักกับนางไอ่นะนางไอ่ก็มารักกับผาแดงมาเจอกันในอุทยานมันก็จะมีเรื่องรักใคร่กันเนี่ย
เอ๋ อ๋อ ค่ะ
บั้งไฟแตกบั้งไฟพญาขอมจุดขึ้นมาตก จุดบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านจุดขึ้นแล้วบั้งไฟพญาขอมมาตกที่ ลงไปกลายเป็นหนองน้ำใหญ่
อ้าว
ก็คือบึงพลานชัยในจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋อ
<laughs> จากสกลนครนะ
โอ้โฮ
บั้งไฟพญาแถนบั้งไฟพญาขอมตกลงมาไกลมากบึงพลานชัยในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็คือบั้งไฟพญาขอม
โอ้โฮ คุณผู้ชม ค่ะ อืม
ทีนี้พ่อสุทโธนาคเนี่ยก็รู้ว่าลูกตัวเอง
ลูกอะตายแล้ว
ตายแล้วก็เลยโกรธแค้นมนุษย์ก็พาบริวารนาคเนี่ยมาถล่มเมืองขอม
ค่ะ
เมืองขอมก็ล่มถล่มไปทั้งหมดก็กลายเป็นหนองหานหลวงที่จังหวัดสกลนคร
โอ้โฮ
คนที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกก็คือพวกแม่ไม้
ค่ะ
บ้านแม่ไม้ก็เลยไม่ได้ถูกถล่มไปด้วยก็เหลือเป็นดอนแม่ไม้อยู่บนกลางหนองหาน
อา โอ้ โอ้โฮ เขามีที่มาที่ไป
<laughs> มีที่มาที่ไป
แล้วก็ เล่าได้เป็นแบบว่าเรื่องราวจริง
<laughs>
ๆ เลยนะคะ
ใช่อ้าว
อันนี้ก็เป็นตำนานอีกหนึ่ง
เป็นตำนานที่เกี่ยวเนื่องด้วยบุญบั้งไฟคือมันคือการเสี่ยงทายเพราะว่าต่อมาขุนแผนเอ้ยไม่ใช่สิผาแดงเนี่ยก็ไปช่วยนางไอ่ตอนที่ถล่มเมืองเนี่ยไปเอานางไอ่ขึ้นม้า
ค่ะ อา อ๋อ
หนี
ค่ะ
หนียังไงก็หนีไม่พ้นขับขี่ม้าหนีพญานาคก็ตามเมืองก็ถล่มตามถล่มตามถล่มตามก็ให้ทิ้ง
อ๋อ
ของไปเช่นทิ้งห่อผ้าไปทิ้งแหวนลงไปก็กลายเป็นหนองแหวนเพราะนางไอ่ได้กินเนื้อกระรอกเผือก
อา อ๋ อ ค่ะ
และเสร็จปุ๊บในพญานาคก็เกี่ยวตวัดเอานางไอ่จมลงไปในเมืองบาดาลก็ตายนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องผาแดงนางไอ่ใครอยากจะรู้เรื่องไปอ่านต่อไปเดี๋ยวมันจะยาว
อื ม โอ้โฮ ใช่ค่ะ เพราะว่าฟังแล้วเริ่มรู้สึกว่า เราอยากจะฟังต่อแล้วผาแดงนางไอ่ แต่ว่าเอาอย่างงี้ว่าคุณผู้ชมใครอยากทราบก็หาอ่านได้ใช่ไหม่คะ
<laughs> ใช
แต่ว่า โอ้โฮ drama มากเลยค่ะครูขา
ใช่ทีนี้เราย้อนกลับมาบุญบั้งไฟเราดีกว่า
กลับมาบุญบั้งไฟ บุญบั้งไฟเนี่ยค่ะ
<laughs> ใช่
คือเราจะได้เห็นคติทั้งไม่ว่าจะเป็นนิทานเรื่องของผาแดงนางไอ่
อืม
รวมไปถึงเรื่องของพญาคันคากด้วย
ใช่เพราะว่าถ้าหนูไปดูบุญบั้งไฟในภาคอีสานเนี่ยก็จะชอบมีขบวนแห่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีก็จะทำเป็นรูปขี่ม้าแล้วก็จะมีผาแดงขี่ม้าแล้วมีนางไอ่ซ้อนท้ายตอนนี้มีประกวดด้วยนะ
ค่ะ เหรอคะ?
ประกวดธิดาบั้งไฟแล้วยังมีที่ประกวดนางไอ่
โอ้โฮ
แล้วมีประกวดท้าวผาแดงอ่ามีท้าประกวดท้าวผาแดงหนุ่มๆมีประกวดท้าวผาแดงแล้วก็จะเอาไปแห่ขี่ม้าแห่นะกับนางไอ่คำแสดงตำนานนี้ด้วยนะมีทั้งตำนานที่การปั้นพญาคันคากใหญ่
เอาชื่อนางไอ่มาเป็น อ๋อ โอ้โฮ ค่ะ
นะฮะมีทั้งตำนานเวลาแห่ก็จะต้องมีผาแดงกับนางไอ่ในพิธีบุญบั้งไฟด้วย
ค่ะ อุ๊ย ดีเลยค่ะ พอได้ฟังจากครูไก่เล่าแบบเนี้ย
<laughs>
ก็เลยทำให้รู้สึกว่า ถ้าหากว่าเราได้ไปเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดยโสธร
จ้า
สกลนคร ร้อยเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย ไปเที่ยวไปดูบุญบั้งไฟเขา
ใช่
เราเห็นขบวนเขาเราจะได้รู้ว่า อ๋อที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
นี่คือผาแดงนางไอ่อ่าถ้าบุญบั้งไฟทีนี้ต่อมามาย้อนกลับมาดูบุญบั้งไฟเราก่อนว่ามันมีอะไรสำคัญบ้าง
ใช่ ค่ะ ค่ะ อา
ทีนี้หนึ่งละบั้งไฟบั้งไฟคืออะไรคือการที่
ค่ะ
ภาคเหนือก็คือการใช้ดินปืนใช่ไหม อัดเข้าไปก็คือจรวดนั่นแหละจุดขึ้นไปเพื่อจะให้พุ่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้า
ค่ะ อืม
ได้แต่ทีเนี้ยในพิธีบุญบั้งไฟนั้นอ่ะมันมีทั้งมันเป็นความเชื่อดั้งเดิมนะในพุทธศาสนาไม่มีแต่ภายหลังเมื่อเรานับถือพุทธศาสนาเข้ามาเนี่ยนะฮะมันก็ไปผนวกกันกับพุทธศาสนาด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็เหมือนกันพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเนี่ยเดิมก็เป็นพิธีทางฮินดูพราหมณ์
ค่ะ ค่ะ
กับพิธีดั้งเดิมของที่ศาสนาดั้งเดิมของเราคือการทำนาครั้งแรก
อา
แต่ว่าภายหลังในรัชกาลที่สี่ก็เอาพุทธศาสนาเข้าไปด้วยเรียกว่าพิธีพืชมงคล ในอีสานเหมือนกันเมื่อมีพิธีบุญบั้งไฟที่เป็นศาสนาดั้งเดิม
อ้าว ค่ะ
ที่บูชาแถนบูชาผีแต่ในส่วนพุทธศาสนาก็ต้องมีทำบุญด้วย
อา
พระสงฆ์ก็จะมาสวดคาถาปาข้อ
ปาข้อ
ปาข้อก็คือคาถาที่ปลาช่อน
<chuckles>
จริงๆคือชาดก
ค่ะ
ชาดกที่พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพญาปลาช่อน
อืม อ๋อ
แล้วติดกลักลมอยู่ที่น้ำมันแห้งแล้วก็ทรงใช้ขันติเพียรบารมีต่างๆเนี่ยในทางที่บำเพ็ญบารมีเนี่ยเพื่อจะให้บันดาลให้ฝนตก
ค่ะ อ๋อ
อ่าก็เลยพระในพิธีบุญบั้งไฟนะพระก็จะต้องเทศนาหรือสวดที่เรียกว่าคาถาปลาข้อหรือปลาช่อนเรื่องปลาช่อนโพธิสัตว์นั่นแหละฮะ
อืม เพื่อบันดาลให้ฝนตกนั่นเองอา
ให้ฝนตกทีนี้ในบุญบั้งไฟเองเนี่ยนอกจากที่ต้องมีบั้งไฟเพื่อเสี่ยงทาย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอาจจะต้องสมมติว่าอาจจะต้องแข่งกันหลายหมู่บ้านหรือหลายคุ้มในอีสานเขาจะเรียกว่าคุ้ม
ค่ะ
หรือถ้าเป็นหมู่บ้านเดียวเล็กๆก็อาจจะทำบั้งไฟเดียว
อา
แต่ถ้ามีหมู่บ้านบางทีมันจะมีสองหมู่บ้านแยกกันอาจจะรวมกันมาทำแล้วใช้บั้งไฟเสี่ยงทาย
ค่ะ อ๋อ
คือทำมาคนละหมู่บ้านก็ได้หรือมีคุ้มหมู่บ้านต่างๆก็ทำแต่ละคุ้มมาแข่งกัน
ค่ะ โอ้โฮ
<laughs> ทีนี้ทำแข่งกันเนี่ยก็มีคติว่าถ้าบั้งไฟใครจุดขึ้นก็ถือว่านั่นคือเสี่ยงทายถูกแต่ถ้าบั้งไฟใครแตกกลางร้านแล้วไม่ขึ้น
อา
คนนั้นต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบยังไงคะ?
<laughs> จะต้องถูกชาวบ้านจับโยนลงโคลน
โอ้โฮ
<laughs> เนี่ยต้องรับผิดชอบก็คือโยนลงโคลนเพราะว่าการเสี่ยงทายนั้นแสดงว่าทำให้ฝนไม่ตกจะต้องมีการ
<laughs> ค่ะ ต้องรับเคราะห์แล้วแหละต้องต้อง
รับรับเคราะห์แทนนะนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องประเพณีนี้ทีนี้มีรายละเอียดอีกเช่นในการทำบุญบั้งไฟ
คุณต้องโดนคุณต้องโดนอา ค่ะ ค่ะ
จะต้องทำสิ่งที่กลับตาลปัตรความไม่ปกติ
ค่ะ
ของโลกมนุษย์หนึ่งอันนี้ไม่ได้เรื่องหยาบคายแต่เป็นประเพณีดั้งเดิมคือจะต้องทำรูปอวัยวะเพศชายและหญิง
อ๋อ
อ่ารูปอวัยวะเพศชายและหญิง
ที่เราบอกว่าไม่ปกติ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นในชีวิตประจำวันหรอก แต่เขาต้องทำในเทศกาลนี้เพื่อ
คือ เทศกาลบุญบั้งไฟเพื่อเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยสัญลักษณ์ของเพศชายและหญิงคือความอุดมสมบูรณ์
อา
ในศาสนาดั้งเดิมคือความเป็นพ่อเป็นแม่ก็คือความอุดมสมบูรณ์ประเพณีเนี้ยมันก็ยังมีในคติชนอื่นๆอยู่เช่นทางใต้แต่ว่ามันมันสมสัมพันธ์กันนะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ก็คือถ้าเป็นมิติของศาสนาดั้งเดิมเราเนี่ยคือความเป็นชายและหญิงมันทำให้เกิดลูกเต้าเหล่าหลานออกมา
ค่ะ ใช่
มันทำให้ความอุดมสมบูรณ์
เผ่าพันธุ์มนุษย์ อา
เผ่าพันธุ์มนุษย์ในสัตว์ในภาคใต้เองแม้แต่เป็นวัฒนธรรมมุสลิมดั้งเดิมครูเพิ่งอ่านหรือค้นมาเนี่ยในภาคใต้เองจะมีพิธีแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
ในอ่าก็คือเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของข้าวก็คือต้องแห่ชายและหญิงไปแต่งงานกันอะไรเงี้ยเป็นรูปปั้นนะแต่ว่าก็คือเหมือนแต่งงานของแม่โพสพ
อืม ค่ะ อ๋ อ ก็จะเป็นคติเดียวกันว่า
เป็นคติเดียวกัน
เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ความเป็นชายความเป็นหญิง
ใช่ในศาสนาฮินดูถึงพัฒนาไปเป็นศิวลึงกับพระศิวะกับพระอุมาไงเพื่อความอุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยในพิธีบุญบั้งไฟก็จะต้องมีการทำอวัยวะเพศชายและหญิง
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ อืม
เพื่อจะเป็นแห่แหนไปด้วย
อ๋อ เขาก็แห่ไปด้วยในขบวน
ใช่หรือทำคนสมสู่กัน
ค่ะ
คือคนภาคกลางไปเห็นเนี่ย
ก็จะตกใจว่าเอ๊ะ
ก็มี โจตกใจเพราะว่ามีกรณีนี้แล้วใช่เพราะว่า
ทำไมดูโจ๋งครึ่ม ค่ะ
อย่างเช่นกรณีที่ ข้าหลวง
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยไปอุบลแล้วไปเห็นชาวอีสานแห่แล้วก็ทำรูปสัญลักษณ์ของเพศชายเพศหญิงกันรูปปั้นคนกำลังสมสู่กันเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องหยาบคายเขาไปเปลี่ยนเขาจ่
ใช
ริงๆมันคือความเชื่อคติดั้งเดิมนะครับเนี่ยก็คือตัวอย่างทีนี้มีอีกก็คือว่าก็จะมีพิธีเรียกว่าเซิงบั้งไฟ
ค่ะ อ๋อ เซิ้งด้วย โอ้โฮ
อ่า
ฟังดูสนุกจังเลยค่ะครูขา
ใช่สนุกสนานมากตอนนี้กำลังเริ่มแล้วครูเห็นเซิงบั้งไฟต่างๆเนี่ย
ค่ะ อา
แต่ละหมู่บ้านก็จะมีพิธีเซิงบั้งไฟต่างกันนะก็จะเป็นสัญลักษณ์ถ้าเราไปทางโอ้เขาจะมีเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของเขา
ค่ะ ค่ะ
เซิงบั้งไฟเซิงคืออะไรเซิงคือคำร้องที่เป็นกาบ
อืม
คนเข้าใจผิดคนภาคกลางเข้าใจผิดอันนี้ก็พยายามแก้มานานแล้ว
ว่าเซิ้งก็คือแค่
อ่า
เต้นไปอะไรอย่างงี้
อย่างนี้อีสานเรียกว่าฟ้อน
อา อย่างงี้คือฟ้อนเลย
แต่ถ้า นี่คือฟ้อนไม่ใช่เซิงแต่เซิงเนี่ยคือกรณีที่มีกาบแล้วก็ร้องเป็นเรียกว่ากาบเซิง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอเนี่ยก็จะมีคนร้องตามว่าโอเฮาโอ
อ๋อ โอ้ฮาโอ้ฮาโอ้เฮ้าโอ
เฮาโอเฮาโอขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอขอเราเด็ดน้ำเจ้าจักโอหมายถึงขอเหล้ากับเจ้าหนึ่งขันโอเนี่ยแปลว่าขันเคยได้ยินถ้วยโถโอชามนะนะโอเนี่ยแปลว่าขัน
อา อืม ค่ะ ค่ะ
ขอเราโทษน้ำเจ้าจักถวยเนี่ยขอเราโทษน้ำเจ้านี่คือกาบเซิง
อืม นี่คือเซิ้ง
เซิงแล้วก็คนก็จะร้องตามกันเป็นขบวนไป
อา
แล้วก็จะไปเรี่ยอะไรต่างๆก็คือมีบั้งไฟไปผ่านหน้าบ้านใครก็จะไปเรี่ยอะไรเพื่อจะเอาเงินไปทำบุญ
โอ้
อ่าก็จะเรียกว่าเซิงบั้งไฟทีนี้ก็มีอีก
มีอีก ยังไม่หมดนะ
มีอีกยังไม่หมดในคตินี้ก็คือว่า <laughs> เมื่อจะเซิงบั้งไฟเนี่ยจะต้องทำให้มันกลับเพศกัน
ยังไงคะครู
เพื่อฝนจะตกผู้ชายต้องแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงจะต้องแต่งตัวเป็นผู้ชาย
ไม่น่าล่ะครูถึงบอกว่ามันสนุก มันสนุกแบบนี้อะ
<laughs> ใช่มันจะต้อง
เพราะว่าเขาต้องกลับกันเพราะอะไรคะ?
กลับกันเพื่อให้เกิดพิสดารที่สุดเพื่อจะให้ฝนตก
อ๋อ
<laughs> ผู้ชายก็ต้องไปเอาผ้าถุงผู้หญิงมาแต่งตัวแต่งหน้าใส่แว่นตาดำเซิง
<laughs> อ๋อ
บั้งไฟไปผู้หญิงก็ต้องเอาสลงผู้ชายมานุ่ง
มาใส่ มานุ่งเลย
มานุ่งแล้วก็ทำเป็นเซิงบั้งไฟเคยเห็นว่าเขาใส่เล็บยาวๆต่างๆได้เล็บยาวๆหรือซวยมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ในเซิงบั้งไฟนี่แหละ ก่อนที่จะมาพัฒนาเป็นลำภูไทยต่างๆเนี่ยจริงๆไอ้ซวยมือเนี่ยซวยมือหรือกลวย
อ๋อ ค่ะ เขาอ๋อ เขามาจากเซิ้งบั้งไฟ
เซอร์มาจากเซิงบั้งไฟ มาจากพิธีการฟ้อนหรือเซิงในพิธีบุญบั้งไฟ
อ๋อ โอ้โฮเป็นแบบนี้
อ่าจะมีใช่จะมีพิธีแต่งด้วยกาเขาเรียกว่ากระโจมหัว
ค่ะ
ก็คือใส่กาบหัวบางทีเขาก็เรียกบางทีเอาผ้ามัดหมี่มานุ่งผู้ชายก็เอาผ้ามัดหมี่ผู้หญิงมานุ่งคือสิ้นผู้หญิงมานุ่ง
สวย ๆพลิ้ว ๆ ไปเลย
ใช่ผู้หญิงก็ไปเอาสโลงผู้ชายมานุ่ง
ค่ะ ต้องสลับเพศกัน
ยัง ต้องสลับเพศกันเพื่อจะให้เกิดความอุดมสมบูรณ์
อา
และทำอะไรอีกอาจจะต้องใส่กระดิ่งกลัวกระดิ่งควายให้เกิดเสียงดัง
ค่ะ
อ่าหมายถึงเสียงกบเสียงเขียดหรือเสียงวัวควายที่ต้องลงไปทำไร่ไถนา
อ๋อ อา
อ่าก็เป็นพิธี
ให้ดูครึกครื้นให้ดูว่าเป็น
คึกคืนและแล้วบุญบั้งไฟเนี่ยเป็นประเพณีที่ทุกคนรอคอยเพราะมันสนุกสนาน
ค่ะ
มันผ่อนคลายมันได้ออกไปเซิ้งบั้งไฟ <laughs> มันได้ออก
ใช่ค่ะ หนูฟังแบบนี้ยังรู้สึกอยากไปเที่ยวเลยนะคุณผู้ชม
ใช่
ทีนี้ถามอาจารย์นิดนึงว่า
<laughs> อืม
ครูไก่คะอย่างอย่างบุญบั้งไฟบ้านเราในจังหวัดไหนนี่ที่เขาโดดเด่นที่สุดหรือเป็นใหญ่เลย
ตอนนี้ก็คือจังหวัดที่ที่มีชื่อเสียงคือยโสธรแต่ว่าเดี๋ยวต่อมาก็หลายๆที่ก็เริ่มแข่งกันขึ้นนะมีบั้งไฟล้านบั้งไฟแสนหนองบัวลำพู
ค่ะ อา ใช่ๆ ค่ะ
ขอนแก่นอะไรเงี้ยคือเดิมบั้งไฟมีทุกหมู่บ้านแต่ว่าที่ไปสนับสนุนและดูยิ่งใหญ่เป็นประเพณีประจำจังหวัดคือยโสธร
อา
อ่ามีบั้งไฟแสนบั้งไฟล้าน
โอ้โฮอยากไปจังเลยอะ
<laughs> ตอนนี้มีบั้งไฟสิบล้านแล้ว
เนาะ <laughs> ปีนี้เขาปกติเนี่ยเขาจะจัดขึ้นเขาจะมีเหมือนวันที่
อืม
fix เอาไว้ไหมคะหรือว่า
มาส่วนใหญ่ไม่มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนหกเนี่ยเริ่มแล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนหกเนี่ยมันจะที่ครูเล่าไปแล้วตั้งแต่เทปก่อนๆคือนับจันทรคติเราเนี่ยแหละ
อ๋อ อ๋อเขาจะนับตามจันทรคติ
ก็คือค่าขึ้นขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกเนี่ยก็จะเริ่มแล้วล่ะ
มาแล้ว
เนี่ยกูก็เห็นในใน Facebook พวกลูกศิษย์ลูกหาแล้วเด็กรุ่นหลังเนี่ย
เริ่มเริ่มแชร์แล้วใช่ไหมคะ
เริ่มแชร์แล้วเด็กรุ่นหลังเนี่ยเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมนะรุ่นเด็กๆรุ่นลูกศิษย์เนี่ยก็ไปรู้หมดไปทำเซิ้งบั้งไฟไปแข่งขันการประกวดบั้งไฟมีแข่งขันกองยาวกันสนุกสนาน
ค่ะ รู้หมดเลย โอ้โฮ
เริ่มแล้วเริ่มจุดบั้งไฟแสนบั้งไฟล้านกันแล้ว
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรารอบั้งไฟสิบล้านบ้างเนี่ย <laughs> ค่ะโอ้โฮ
ใช่ <laughs> บั้งไฟสิบล้านต่างๆนานาเนี่ย จริงๆเป็นภูมิปัญญานะการทำดินปืนการทำบั้งไฟเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ
คือืมันมันหลายองค์ประกอบด้วยกันถ้าไปเนี่ยหนึ่งมีทั้ง
ม ค่ะ
ศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งความสนุกสนานนะครับผม
อา โอ้โฮวันนี้ได้เกร็ดความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าบุญบั้งไฟอะเคยไปเที่ยวแต่บางทีอะดูขบวนเขาแล้วดูไม่รู้เรื่องไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยพญาคันคากอย่างเงี้ยถ้าเอามาเพื่ออะไร
ใช่ อ่า
วันเนี้ยได้รู้แล้วนะคะแต่ว่าเวลาหมดแล้วค่ะ
ใช่ เอาหมดอีกแล้วเหรอ
หมดไวมากเลยไม่ได้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าครูไก่จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะแต่ว่าสุดท้ายนี้อยากจะให้ครูไก่เนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านรวมไปถึงกรมส่งเสริมสักเล็กน้อยนะคะเชิญัค่ะ
<laughs> ครับ คร บก็เชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าใครว่างได้ยินข่าวมีบุญบั้งไฟที่ไหนไปเที่ยวเถอะได้สัมผัสวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราจะมาฟังรายการดีๆชมการแสดงสนุกสนานที่
ค่ะ
สถานีวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับและผมจะมาทุกเดือนนะทุกอาทิตย์ด้วย
โอ้โฮขอบพระคุณมากเลย
<laughs> บอกได้เลยรีบวิ่งมาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะหนูเนี่ยมีความสุขมากถ้าได้คุยกับครูไก่เนี่ยได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้ความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วยเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับครูไก่นะคะอาจารย์ดรสุรัตน์จงดานะคะท่านเป็นอาจารย์วิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนั่นเองวันนี้พูดคุยกันเต็มอิ่มแน่นอนและเชื่อเลยค่ะว่าคราวหน้าคุณผู้ชมตั้งตารอได้เลยนะคะว่าครูไก่จะมีเรื่องอะไรมาเล่าให้เราฟังอีกนะคะแต่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
<laughs> ใช่ครับ ขอบคุณครับ
สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวัฒนธรรมนะคะวันนี้กุ๊กกิ๊กและครูไก่ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ